ถ้าเราไม่ฝึกมันจะฟุ้ง โดยเปรียบเหมือนจับสัตว์หกชนิดเหมือนกัน เอาเชือกผูกแล้วมาทำเป็นปมในท่ามกลาง จับงูจับนกจับจระเข้จับสุนัขสุนัขจิ้งจอกจับลิง อ่าโยมลองนึกตามแล้วจับไอ้สัตว์หกตัวเนี่ยมาผูก ผูกด้วยเชือกกับตัวมันนะแล้วเอาทั้งหมดเนี่ยมาผูกเป็นปมในท่ามกลางเป็นยังไง จระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นอากาศ งูจะเข้าจอมปลวกสุนัขจะไปเข้าบ้าน อ่าเข้าป่าช้าเข้า มันก็เย่อกันใช่ไหม สัตว์ตัวใดมีแรงมากกว่าก็จะดึงไอ้สัตว์อีกห้าตัวลากไปเป็นพวนเลยใช่ไหม ตาจะฉุดเอาภิกขุไปหารูปที่น่าพอใจ รูปที่ไม่น่าพอใจเธอก็จะรู้สึกอึดอัดขยักขยง หูจะฉุดเอาภิกขุไปหาเสียงที่น่าฟัง เสียงที่ไม่น่าฟังเธอก็จะรู้สึกอึดอัดขยักขยงใช่ไหม จมูกจะฉุดเอาภิกขุไปหากลิ่นที่น่าสูดดม กลิ่นที่ไม่น่าสูดดมเธอก็รู้สึกอึดอัดขยักขยง เราจะอยากเสพอารมณ์ที่น่าพอใจอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจไม่เอาไม่เอาอย่ามาเอา ฉันต้องมีคนสรรเสริญอย่างเดียวคนนินทาฉันไม่ได้ โยมเลือกได้ไหมในชีวิตว่าไม่มีใครนินทาฉันเลย ใครในโลกนี้ไม่ถูกนินทามีไหม ไม่มีพระพุทธเจ้าสร้างบารมีมาขนาดไหนยังโดนนินทาเลยคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก ถ้าโยมไม่เข้าใจชีวิตตามความเป็นจริงโยมจะมีแต่ความทุกข์ ทุกข์จากการถูกนินทาทุกข์จากโลกธรรม ทุกข์จากการเสื่อมลาภเสื่อมยศ ถูกนินทา ทุกข์จากการประสบกับความทุกข์ในใจ แต่ถ้าโยมจะใช้ชีวิตเป็นพระองค์ปรับอุปมาใหม่ เปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์หกชนิด มาผูกด้วยเชือกเหนียวแล้วผูกเข้ากับอะไรเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคงอ่า จับงูจับนกจับจระเข้สุนัขสุนัขจิ้งจอกจับลิง ไอ้พวกนี้ก็จะดึงจะเย่อกันเลยใช่ไหมพอปล่อยปุ๊บไอ้สัตว์หกชนิด งูจะเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นไปในอากาศสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไปป่าช้าลิงจะไปป่า พอเย่อไปเย่อมา ผลที่สุดโยมปล่อยให้มันเย่อทั้งวันหมดแรงไหม หมดแรง หมดแรงแล้วโยมจะเห็นสภาพไอ้สัตว์หกตัวนี้เป็นยังไง มันก็จะมานั่งเจ้านอนเจ้าอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักหมดสภาพจริงไหม อ่านั่นแหละ เหมือนเขาทรมานช้างป่าเขาก็จะมาผูกกับเสาหลักเลยปึ้ง ได้ช้างป่ามาเอาดิ้นสะบัดไปสะบัดไปผลที่สุด หมอบหมดแรงใช่ไหม จิตเราเหมือนกัน นี้คือวิธีการฝึก และอะไรคือเสาเขื่อนเสาหลักของเธอ พระองค์บอกกายคตาสติคือเสาเขื่อนเสาหลัก ที่ให้จิตมาตั้งอยู่ เอาจิตมาผูกกับกายไว้ ผูกให้มากให้บ่อย พระองค์บอกว่าให้เธอเจริญให้มาก กระทำให้มาก กระทำให้เป็นยานดุจเครื่องนำไป คือเอากายเนี่ยเป็นยานพาหนะดุจเครื่องนำพาเราไปสู่นิพพานเนี่ย กระทำให้เป็นของที่อาศัยได้ อาศัยกายเราเนี่ยให้มันอาศัยได้ เพียรตั้งไว้เนืองๆ เอาจิตมาตั้งไว้ที่กายเนืองๆ เพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบ เพียรปารภสม่ำเสมอด้วยดีดังนี้ ดังนั้นให้เราเนี่ยเอาจิตมาอยู่กับกายเรื่อยๆ และถ้าเราทำเรื่อยๆอย่างเนี้ย ในที่สุดเราจะเข้าถึงมรรคผลนิพพานและอมตะธรรม แต่ถ้าโยมจะใช้ชีวิตเป็นพระองค์ปรับอุปมาใหม่ เปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์หกชนิด มาผูกด้วยเชือกเหนียว แล้วผูกเข้ากับอะไร เสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคง จับงูจับนกจับจระเข้สุนัขสุนัขจิ้งจอกจับลิง ไอ้พวกนี้ก็จะดึงจะเย่อกันเลยใช่ไหมพอปล่อยปุ๊บไอ้สัตว์หกชนิด งูจะเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นไปในอากาศสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไปป่าช้าลิงจะไปป่า พอเย่อไปเย่อมาผลที่สุดโยมปล่อยให้มันเย่อทั้งวัน หมดแรงไหมหมดแรง หมดแรงแล้วโยมจะเห็นสภาพไอ้สัตว์หกตัวนี้เป็นยังไง มันก็จะมานั่งเจ้านอนเจ้าอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักหมดสภาพจริงไหมอ่าจิตเราเหมือนกัน นี้คือวิธีการฝึก และอะไรคือเสาเขื่อนเสาหลักของเธอ พระองค์บอกกายคตาสติคือเสาเขื่อนเสาหลัก ที่ให้จิตมาตั้งอยู่ เอาจิตมาผูกกับกายไว้ ผูกให้มากให้บ่อย พระองค์บอกว่าให้เธอเจริญให้มาก กระทำให้มาก กระทำให้เป็นยานดุจเครื่องนำไป คือเอากายเนี่ยเป็นยานพาหนะดุจเครื่องนำพาเราไปสู่นิพพานเนี่ย กระทำให้เป็นของที่อาศัยได้ อาศัยกายเราเนี่ยให้มันอาศัยได้ เพียรตั้งไว้เนืองๆ เอาจิตมาตั้งไว้ที่กายเนืองๆ เพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบ เพียรปารภสม่ำเสมอด้วยดีดังนี้ ดังนั้นให้เราเนี่ยเอาจิตมาอยู่กับกายเรื่อยๆ และถ้าเราทำเรื่อยๆอย่างเนี้ย ในที่สุดเราจะเข้าถึงมรรคผลนิพพานและอมตะธรรม